ลูกค้าต้องการแบบ step ใช้งานจริงๆ คือไม่ให้มีควันแล้วก็จะซิ่งยังไงจะแช่ยังไงก็ได้นะครับ
K U C B, I perform on my feet. All these bitches love me, cause they know I got a big knee. Everybody fanboy over me, but I.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาจูน FORTUNER GR นะครับ สองจุดแปด นะครับ เป็นรถเดิมๆ standard เหมือนเดิมเลย แต่ว่าคันนี้ลูกค้าใส่ล้อใหญ่มานะครับ เป็นขอบ สิบเก้า หรือขอบ สิบแปด แป๊บนึงนะ โอ้ขอบ ยี่สิบ ไม่ใช่ขอบ สิบเก้า ครับ ก็คือพอ ล้อใหญ่ขึ้นน้ำหนักต้องเยอะขึ้นนะครับ รถก็จะหนืดลง แต่ทีเนี้ยลูกค้าต้องการแบบ step ใช้งานจริงๆ คือไม่ให้มีควันแล้วก็จะซิ่งยังไงจะแช่ยังไงก็ได้นะครับ เพราะว่าลูกค้าเขามาจากต่างจังหวัดนะครับ คันนี้มาจากพิษณุโลกเลย มาเพื่อใส่กล่อง Ultra Boost โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ชุดสายไฟที่ติดตั้งนะครับ ก็เป็น Ultra Boost แบบสายไฟตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อเลย มิติเดิมทุกอย่างนะครับ รถจะไม่ไม่ได้มีการถอดสายไฟรถเดิมออกอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะครับ ทุกจุดจะยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่เป็นกังวลว่ากลัวรถจะโดนดัดแปลงอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ทุกจุดจะเดิมแบบเดิม standard จริงๆนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือแค่จะมีชุดสายไฟ ที่เดินตามลายชุดสายไฟเดิมนะครับ แล้วก็แรงม้าแรงบิดที่เพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็เดี๋ยวคันนี้ผมจะวัดแรงม้ารถเดิมดูก่อนเหมือนเดิมเลยว่าแรงม้าที่ล้อจริงๆแล้วมีอยู่เท่าไหร่นะครับผมและหลังจากนั้นผมก็จะจูนด้วยกล่อง Ultra Boost แล้วเดี๋ยวดูกันว่าแรงม้าปลายทางจะเป็นเท่าไหร่ ส่วนต่างของแรงม้าเท่าไหร่ ส่วนต่างของแรงบิดที่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมารอดูพร้อมกันในคลิปวิดีโอคลิปนี้เลยครับ เมื่อสักครู่ผมวัดแรงม้ารถเดิมออกมาแล้วนะครับ สองจุดแปด จี อาร์ คันนี้รถเดิมแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนะครับ แล้วก็แรงบิด สี่ร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ผมก็ถือว่าแรงเลยนะครับสำหรับรถเดิมแบบไม่ขี้เหร่เลยวิ่งดีเลยครับ ประมาณนี้แต่ว่าเราสามารถจูนเพิ่มขึ้นได้แบบปลอดภัยเพิ่มขึ้นอีกได้เลยนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำเพิ่มได้แค่ไหน แต่ว่าประเด็นหลักคือผมจะทำแบบไม่เค้นเน้นใช้งานจริงๆนะครับ แล้วก็ คือต้องต้องซิ่งได้ใช้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ เอาแค่สูงสุดแบบปลอดภัยพอนะครับผม อันนี้คือสไตล์ผมเนาะ เดี๋ยวดูกันครับ เรียบร้อยครับ เมื่อสักครู่ที่เราวัดรถเดิมกันนะครับ ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแรงม้าเนาะ แล้วก็หลังจูนได้สองร้อยสามสิบเจ็ดก็คือเพิ่มขึ้นมาสามสิบแปดแรงม้าครับนี่ครับ ส่วนต่างคืออยู่ตรงนี้ นะ แล้วก็แรงบิดเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณแปดสิบนิวตันเมตรนะครับผม จากสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับมาเป็นห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ส่วนต่างของแรงม้าเนี่ยก็ขึ้นขนานเท่ากันทั้ง power band เลยนะครับ torque ก็เหมือนกันนะครับ แบบชัดเจนเลย ประมาณนี้อันนี้คือไม่เพิ่ม boost ไม่มีควันดำไม่อะไร ไม่เค้นอะไรทั้งนั้นอ่ะคือจะซิ่งยังไงแช่ยังไงก็ได้นะครับ feeling ประมาณนี้ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หก นะครับแล้วก็ ไลน์ กับ Facebook ผมเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับแล้วก็ราคาก็คือถ้าเป็นตัดต่อสายไฟอยู่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นสายไฟตรงรุ่น หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทเฉพาะรุ่นที่เป็น Revo ปี สองพันสิบห้า เนี่ยจนถึง สองพันสิบเก้า เนี่ยอันนั้นเนี่ยราคาพร้อมสายไฟตรงรุ่นจะอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย แต่พอปี สองพันยี่สิบ ขึ้นมาถึงจนถึงปีปัจจุบันเนี่ยราคาสายไฟตรงรุ่นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับผมส่วนรุ่นอื่นเนี่ยที่เป็นสายไฟตรงรุ่นเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย เช่นเดียวกันกับ Revo ตัวเก่าหมดเลยนะครับผมก็แล้วก็ตอนนี้ที่สำคัญคือที่สำนักงานใหญ่ ECU Shop เนี่ยมีโปรโมชั่นนะครับขึ้น dyno ให้ลูกค้าฟรีปกติเนี่ยลูกค้าจะต้องชำระเงินเพิ่มประมาณ สองพันห้าร้อย แต่อันนี้คือขึ้นให้ฟรีๆเลยนะครับผมก็เป็นโปรโมชั่นยังไงติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าสงสัยว่ารถรุ่นของตัวเองเนี่ยจะขึ้นสักกี่แรงม้าโทรถามก็ได้ครับจากเบอร์โทรที่ให้ไปหรืออีกกรณีหนึ่งคือคลิกลิงก์ไปหา Facebook ผมนะครับมันจะมีรีวิวแบบแทบจะรถทุกรุ่นเลยครับไปถ่าย feed Facebook ผมดูได้นะครับว่าตรงกับรุ่นรถของตัวเองไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่ตรงสงสัยโทรสอบถามโดยตรงได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ ECU Shop ไม่มีนโยบายให้ลูกค้าจ่ายตังก่อน แล้วถึงค่อยมารับกล่องที่หน้าออฟฟิศนะครับลูกค้าที่บางคนไปซื้อใน Shopee นู่นนั่นนะไม่ใช่ของผมนะครับคือลูกค้าต้องเอารถมาติดตั้งให้เสร็จทุกอย่างเสร็จส่งงานเรียบร้อยแล้วพอลูกค้าได้รับรู้ว่าแรงม้าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเห็นสายไฟเห็นของจริงแล้วแล้วลูกค้าค่อยชำระเงินนะครับโอเคครับขอบคุณครับ